โอเคก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านในหนึ่งครั้งกับบริการสำหรับผมนายปริ้นอยู่เกมที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ยเกมนี้เกม Dealer Life นั่นเองครับผมวันนี้เรากลับมาพร้อมกับการเล่นเกมนี้อีกครั้งหลังจากที่เราห่างหายไปนานหน่อยเพราะว่าเราค่อนข้างเล่นมาถึงจุดที่เรียกว่าตันแล้วหน่อยแต่ว่าเกมมีอัปเดตเล็กๆน้อยๆเข้ามาหลาย patch ครับผมเราเลยมารวมๆกันในเกมนี้เลยละกันนะผมมา ขั้นแรกเลยคือเรามีพนักงานคนใหม่คนหนึ่งนะผมที่เป็นสิ่งที่เรียกว่านักล่าขุมทรัพย์ครับนักล่าขุมทรัพย์นี่จริงๆแล้วอ่ะมันเพิ่งได้มาใหม่นะผมปกติเราจะเจอแต่อินเดียนาโจนใช่ไหมอันนี้จะเป็นอ่าคนที่หาสมบัติมาให้เราหนุ่มค่าจ้างสัปดาห์มาแสนหนึ่งเลยนะเว้ยคุณฉะนั้นแล้วมันต้องหาของที่ดีกลับมาให้เราเรื่อยๆนะครับผมมาตอนนี้เรามีของในตัวอยู่ค่อนข้างราคาไม่ค่อยสูงนะครับผมบอกเลยว่าราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ประมาณนั้น อืมอันนี้ ตรวจสอบนิดนึงอันนี้สภาพดีอ่าซ่อมไปอีก พวกนี้นี่คือแต่ละอย่างมันราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะผมเราก็เลยไม่สามารถที่จะมีของราคาหลักร้อย เอ็ม ได้นะผมแล้วก็ผมอัปเกรดขั้นต่อไปไม่ได้ด้วยนะผมเพราะว่าขั้นต่อไปมันใช้ตั้งหกร้อย เอ็ม นะครับผมมันไม่ไหวเด้อ เออแต่ถ้าเกิดขั้นต่อไปเนี่ย เฮ้ยมันจะเกือบสุดแล้วนะมันจะเป็นราชวังแห่งความมั่งคั่งแล้วนะทุกคนอีกนิดเดียวเองทุกคนรอเลย เปิดร้านเลย ช่วงนี้นี่คือสถานะทางการเงินคือราคาที่ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมซื้อดีขึ้นแต่ว่าขายไม่ดีนะผม มาถ้างั้นเราก็ลุยกันเลย ฉันต้องการซื้อของที่ฉันนี้ขายฉันได้ไหมมาดูกัน ไม่เอาหนม อุ้ยกดผิดเวน เฮ้ยอันนี้ไม่เคยได้ซื้อซื้อซื้อเท่าไหร่ไม่รู้หนม แสนสี่เองเหรอผมให้แสนเดียวพอนะ เฮ้ย ได้จบ อันนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม เขารับเท่าไหร่เขาผมให้เขาล้านห้า เจ็ดแสนข้ามเลยครับ ถ้าแล้วช่วงนี้เราจะไม่ขายนะผมช่วงนี้เราทำการซื้อลูกเดียวนะผม รอจนกว่าจะหมดเวลา ห้าแสนแปดเอาครับ อันนี้ให้เท่าไหร่ผมให้ละผมขายล้านห้า ล้านสามน่าสนใจล้านสี่ล้านห้าครับผมสวย กำไรล้านหนึ่งสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมถือว่าสวยงามมากครับ แต่นี่เจ็ดแสนห้านะผมผมขอขายที่ล้านห้าละกันเหมือนเดิม ล้านสองล้านสามล้านสามว่าล้านสี่เอาครับผมแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สวย อันนี้นะผมของที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้เอง อ่าจ่ายมาแสนหนึ่งแล้วขายสองแสนแล้วกันอะไม่ต้องแพงมากเนอะของไม่ได้แพงจัดไปเลย การที่ได้ราคาเดิมจากราคาเดิมสักสองร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มันก็โอเคแล้วนะคน ห้าล้านเหรอจ่ายไปสี่ล้านเอาหกล้านห้าได้ไหม ได้ว่ะ เฮ้ยนี่ขนาดเราติดสถานะที่แบบไอ้นี่เนี่ย ล้านเจ็ดว่ะ ล้านเจ็ดพอดีเลยด้วยอ่าซื้อล้านเดียวพอ ล้านเดียวล้านสามเอาครับเดี๋ยวเอามาซ่อมต่อ รถคันนี้นะผมรถเทพโบราณสิบหกล้านมาแล้วครับของราคาดี สิบล้านพอ ขายสิบเอ็ดล้านสิบล้านพอ สิบล้านนะผมสวย อันนี้ล่ะ สามแสนอันนี้คือขายนะผม อ่าสามแสนห้าแล้วกันราคาไม่ได้สูงเนาะจะได้ไม่เปลืองช่องเราเนาะสามแสนหนึ่งพอ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังไม่ขายแล้วกันนะครับ อันเนี้ยอันนี้ไม่ซื้อไม่ซื้อจบ โอเคซ่อมของปราการเสร็จแล้วนะผมมาพูดพูดของกัน วันนี้นะผมเริ่มต้นที่ สองจุดเก้า นะผมอันนี้ดูไม่ค่อยแพงอันนี้ดูอาจจะได้สัก สองสาม เอ็ม นะผมอันนี้อาจจะได้สัก ห้าหกแสน อันนี้ก็ได้จะประมาณสักแสนล้านหนึ่ง อันนี้ได้ประมาณสักสองล้านสามล้านประมาณนี้ราคาไม่น่าจะเกินสักสี่ล้านห้าหรือประมาณห้าล้านเนาะ ลองดูสักสี่ล้านห้าสี่ห้าล้านแล้วกัน เฮ้ยสี่ล้านสองแล้วนะเฮ้ย สี่ล้านสี่แล้ว เราติดที่ห้าล้านแล้วกันนะผมให้ที่ห้าล้าน จบจริงด้วยสี่ล้านสี่ โหเป็นไง skill ส่วนตัวว่ะอันนี้ ขั้นแรกเราขอซ่อมรถก่อนละกันนะครับผมนี่ครับ ไปอันนี้เจ็ดแสนเอ้ยอันนี้ล้านหนึ่งนะผมอันนี้ไม่รู้ราคาครับอันนี้ไม่รู้ราคาแต่จ่ายไปสามล้านผมเทพโบราณดีมากด้วย จัดว่าดี ไป อ่าเปิดร้านเลย อันนี้อุปกรณ์ผมสี่แสนไม่สนนะครับ อันนี้เราขอขอซื้อต่อยังไม่ขายนะเราซ่อมก่อน อันนี้ก็ยังนะครับแพะถูกไป อันนี้ขายซื้อมาเจ็ดแสนแล้วขายสักล้านสองแล้วกันนะ โอ้ไม่เอาไม่เป็นไรนะผม อันนี้ซื้อมาสามล้านเดาราคาสิหกล้านดิวะ ไม่ขายนะผมไม่เป็นไร อันนี้สองล้านเจ็ดเอ้ยได้อยู่นะสามล้านห้าไป สามล้านเก้าเหรอ ลบความทรงจำครับ สามล้าน สามล้านเท่านั้นสวยกำไรยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีนะผมอันนี้คืออะไรอ่ะเครื่องเล่น มูลค่าสิบสองล้านเฮ้ย สิบเอ็ดล้านว่ะ ขายอันนี้คืออาจำนำนะผมจำนำผมให้สามล้านพอ จัดไป สมุดนะผมเก้าแสนไม่เอานะครับถูกไป อันนี้ไม่เอาเหมือนกันถูกไป อันนี้ขอซื้ออะไรไว้คุยโบราณเราซื้อมาเท่าไหร่วะแปดแสนเหรอเราขายล้านสองแล้วกันราคาใกล้ๆราคาตลาด ไม่เป็นไรนะผมขายไม่ออกไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรารอราคาลงนะผม อันนี้ให้เก้าแสนไม่เอาเลยครับข้าม อันนี้เหมือนกันอ่ะผมให้ล้านห้า พอเลย กำไรสามสิบเอ็ดล้านเลยเหรอ กำไรเดือดอยู่นะ ของแท้ราคาประเมินใหม่นะผมประมูลไอเทมโอเคเราสามารถส่งของเข้าประมูลได้ครับเราส่งอันนี้เข้าประมูลไหม จ่ายไปสามล้านจะไป เริ่มเลยครับ สตาร์ทสามล้านผมเอ้า อะไรอ่ะ โอ้ไม่คุ้มเลยอู้ตายแล้ว โอ้เซ็ง เซ็งว่ะ เหลืออีกสองวันราคาลดลงนะผมโอเค ทีวีช่องดังเสนอบทให้ฉันเสิร์ฟสาระที่เกี่ยวกับเอเลี่ยนจะให้ไม่รู้เกี่ยวกับเอเลี่ยนเลยทำไงดีอะ ยอมรับพวกเขาจะจ่ายเงินให้คุณอยู่ดีไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ตามนายวิเคราะห์พฤติกรรมขั้นสามปลอมแปลงขั้นสาม ปฏิเสธไปละไอ้หนุ่มชื่อเสียงบวกยี่สิบครับสวย ตอนนี้ชื่อเสียงเราเต็มแล้วนะผมตอนแรกชื่อเสียงมันลดลงนะครับก็เลยแบบทำงานได้ยากขึ้นนะผม เป็นปรมาจารย์แล้วว่ะสวย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อยังไม่ยังไม่ขายนะครับอันนี้ อันนี้ ล้านหนึ่งแล้วกันราคากำลังดี ล้านหนึ่ง ชิไม่ยอมหนม พรมนะครับสี่แสนสองไม่เอาครับถูกไป อันนี้ให้สามแสนไปดีไกลๆเลย หืม ของปลอมนะครับ เดี๋ยวนะตอนนี้คือรู้แล้วเหรอ action figure มูลค่าห้าล้านสี่ ห้าล้านสี่ไง เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันเอาเลยแปลว่าถูกไปหกล้านหกล้านห้าล้านสามหกล้านหกล้านครับ กล่องอะไรก็ไม่รู้นะผม ล้านหนึ่งล้านเดียวพอ ล้านเดียวพอ ล้านเดียวพอลบความทรงจำแม่งเลยล้านเดียวพอเออ เฮ้ยซุปเปอร์ไซย่าว่ะอะไรวะเนี่ย ขอตำนานเกรดแย่นะผมเก้าแสนผมซื้อห้าแสนพอไม่เคยได้แปดแสนหนึ่งแปดแสนหนึ่งโอเคห้าแสนพอสวย ยังไม่ขายจ้า อันนี้ล้านจ่ายไปห้าแสนเขาขอซื้อล้านหกเฮ้ยคนนี้อดีสองล้านเลยถ้างั้น ล้านเจ็ดอ่ะยอมก็ยอมสองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังสวยนะผม อันนี้จ่ายไปสี่ล้านเก้านะผมมูลค่าวันกะเจ็ด เอ็ม ผมขอขายสิบ เอ็ม แล้วกันให้เขาต่อนะผม อ่ะแมวแมวอุ้ย หมวกเทพโบราณว่ะ หมวกเทพโบราณขายแปดล้านหกล้านพอราคาตกอยู่ในช่วงเนี้ยสวย แล้วก็นี่นะผม ซื้อมา สิบ เอ็ม จ่ายไป สิบเก้า เอ็ม ไม่ไม่ขายเลยเก็บไว้รอราคาตลาดเพิ่มขึ้นนะผม ช่างซ่อมรถพูดได้เสร็จแล้วนะครับโอเคตอนนี้เราสามารถซ่อมของอื่นได้แล้วนะครับไปเราไปซ่อม อะไรดูมีมูลค่าวะ รถยังซ่อมอยู่นะผมซ่อมอันนี้ครับ แล้วก็ อันไหนน่าซ่อมอีก อันนี้แย่มากซ่อมนี้ก่อน อันนี้ประเมินใหม่ไหมดีมากแล้วไม่ต้องประเมินหรอกร้อยขาย รถโหนมสิบล้าน ขายยี่สิบล้านดิวะรออะไรอ่ะ แปดล้านไปไกลๆเลย อันนี้ห้าแสนไปไกลๆก่อน ตั้งราคาไว้ที่แปดแสน ล้านหนึ่งขาดตัว แปดแสนหกแปดแสนเก้าอ่ะเอามามากำไรสามแสนก็ยังดีครับ อันนี้ อ่าหกแสนแล้วกันวะ ที่เกียจซ่อมแล้วเนี้ย หกแสนกำไรยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีนะผม อันนี้นะครับราคาตั้งไว้ ยี่สิบ เอ็ม เจ็ดล้าน อ่าไม่เป็นไร อันนี้ล้านห้าได้ไหม ลองใส่ดูล้านห้า ไม่ได้นะผม อันนี้ก็ไม่น่าได้นะครับ อันนี้มูลค่าล้านสี่จ่ายไปล้านหนึ่ง สองล้านแล้วกัน ขอกำไรหน่อย ไม่ได้แน่นอนนะผม อาวุธตำนานมูลค่า เก้า เอ็ม เกรดแย่นะผมเราเอาห้าล้านพอ เฮ้ยของมันไม่ดีไอ้หนุ่ม ห้าล้านพอหกล้านหกกระแดะยอมเอาไปซ่อมต่อนะครับ อันนี้สองล้านเหรอ อืม ล้านเดียวพออะ สองล้านอะ เออ อันนี้เขามาขายเราซื้อเรานะผม อ่ายี่ห้า เอ็ม ไม่ได้แน่นอนข้ามเลย เดาราคาล้านห้าแล้วกันอะ เจ็ดแสน ล้านห้าไม่เอาอยู่ดีนะผม รอต้องรอ debuff หมดก่อนนะครับ debuff จบยังวะ debuff จบแล้วด้วยมาถึงเวลาขายของ ห้ามพลาดโอกาสก็ครองสี่ item ล้ำค่าหนมจัดไป อันไหนไม่เคยได้ไหมลองดูซิ โจโกโบะเหรอ มูลค่าไม่รู้สักอย่างเลยวะเอ้ยนี่ไม่เคยได้ว่ะอันนี้ต้องเอาให้ได้นะผม อันนี้เอานี้ก่อนเอาให้ได้แน่นอนนะผมจัดไป ประมูลเลย สตาร์ทที่เก้าแสน ล้านสอง ผมว่าราคามันน่าจะอยู่ประมาณ น่าจะได้ถึงสามล้านนะเพราะว่ามันยังไม่ได้ซ่อมเลยอะ ไม่คอมหากาบนะผมหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดห้าเก้าไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่ มันเก่าแหละแต่มันเก่าไม่สุดนะผมต้องเก่าได้มากกว่านี้ เฮ้ยเร็วๆดิ อย่าดื้อดิ เท่าไหร่ฉันก็เอาเอาราคา max มาเลยมี buyout ไหม นี่ไปเลยสองล้านสามสวยครับ อันนี้สตาร์ทสองแสนไม่เอานะผมอันนี้สตาร์ทเท่าไหร่สตาร์ทห้าล้านสวยครับ เกรดมันน่าจะเกือบเป็นเกรดดีนะดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นเกรดดียังไม่ได้ดีมากซ่อมนิดนึงก็ได้ราคาเพิ่มนิดหน่อยเนาะตอนนี้เจ็ดล้านแล้วผมว่าราคาน่าจะไปสุดอ้าวได้แล้ววะ อันเนี้ยเก้าหมื่นไม่เอานะผมข้ามเลย พอครับสวย ผมกดผิดว่ะเอาใหม่ มีอะไรต้องซ่อมไหมครับ ไม่มีเนาะ เนี่ยเกรดดีจริงด้วยเห็นป่ะดีทั้งคู่เลยสวย เปิดร้านเลย อันนี้นะผมจ่ายไปห้าแสนแปดก็ขอซื้อสามล้านสามล้านห้าได้ไหมครับต่อนิดนึงสวยกำไรห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ซีดเลยอันนี้นะผมโจโกโบเทพโบราณซื้อมาเจ็ดล้านแปดอ่าขอขายที่สิบห้าล้าน เฮ้ยไอ้หนุ่ม สิบสองล้านนะขาดตัว yes กำไรสี่ล้านสวยครับ อันนี้ซื้อมาสองล้านเราขายสามล้านห้าเว้ยอันเนี้ย สามล้านห้า ไม่เอาไม่เอา หนังสือจ่ายมาสี่ล้านเก้า เดาราคาสิสิบล้านเท่านั้น ชิ เอาเป็นเก้าล้านแปด หกล้านหกหน้ามึงอะ สิบล้าน สิบล้าน อันนี้ล่ะล้านหนึ่งเหรอล้านห้าได้ไหมอันเนี้ยเล็งราคาล้านห้าแต่แรกแหละล้านห้าล้านหกล้านสามก็ได้กำไรเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็สวยอยู่นะผม อันนี้ล้านหกก่อนฉันซื้อมาตั้งแพงสามล้านห้าไป ไม่ได้ว่ะขายไม่ออกอันนี้อะไรอ่ะสตาร์สามล้านห้าเหรอฉันให้สองล้าน สองล้านแปดก็เอาก็ได้วะ อันนี้จ่ายไปล้านหนึ่งล้านสี่ขายสองล้าน ไอ้นี่มันไม่ยอมจริงว่ะมันเคี่ยวอ่ะไป จ่ายไปหนึ่งล้านหนึ่ง ฟังราคาคูณสามล้านห้าละกันครับสองล้านสองสามล้านห้าไม่เอาว่ะ อันนี้จ่ายไปสิบล้านราคาตั้งไว้ยี่สิบห้าล้าน สวย กำไรสิบสี่ล้านครับเยี่ยม very good จ่ายไปล้านหนึ่งราคาสักสองล้านไอคนนี้รู้ราคาว่ะสองสองล้านได้ไหม เฮ้ยของปลอมเลยวะเฮ้ย ล้านห้าเหรอไปเลย <laughs> ของปลอมเหรอไม่รู้ของปลอมมองไม่เห็นโทษที โอเคทุกคนเรากลับมาให้หายคิดถึงกันนะผมเดี๋ยวเราอาจจะพักกันคลิปแค่ตรงนี้นะผมเดี๋ยวเราเล่นกันแค่สั้นๆก็พอนะครับเพราะว่ากว่าจะถึงไอ้หกล้านเนี่ยผมว่าน่าจะนานเกินไปว่ะ ถึงเวลาแล้วต้องลงทุนหรือเปล่าวะ ถ้าลงทุนแบบเต็มกราฟเลยมันจะเป็นไงวะคุณมันจะล้มละลายปะ สมมุตินะความเสี่ยงต่ำ เนี่ยความเสี่ยงต่ำสามล้านกว่าเงี้ย มันจะเป็นยังไงวะ อืม ไม่เสี่ยงดีวะค่อยๆเก็บตังค์ดีกว่าทุกคน ถ้าเก็บปลดหนี้แล้วก็อาจจะถึงหกล้านด้วยวัยหกร้อยล้านด้วยวัยนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดอยากดูคลิปนี้ต่อแล้วก็คอมเมนต์ไปเยอะแล้วกันเนาะติดตามต่อครั้งหน้าอยู่ผมนายไม่ใช่เกมมีชื่อว่า อ่า Dealer Life ทู เนาะถ้าเกิดจะอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้บ๊ายบายครับ